สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะมาพูดถึงความใจร้อนก่อนทำ YouTube นะคะ ทุกคนเห็นไหมสองตัวนี้ไหมคะ นี่เป็น K35 แล้วนี่เป็น K9 นะ แถมยังมีไมค์สายอีกต่างหาก ความใจร้อนก็คือ
ตอนที่เราแบบจะทำ YouTube ใช่ไหมคะ มันก็จะมีองค์ประกอบหลายอย่างในการทำหนึ่งไมค์เป็นปัจจัยหลักในการทำช่อง YouTube เพราะว่าเราไม่สามารถพูดผ่านกล้องหรือการอัดวิดีโอโดยทั่วไปของกล้อง หรือเวลาเราไลฟ์สดหรืออะไรใดๆก็ตาม เราไม่สามารถที่จะอัดหรือใช้เสียงผ่านตัวระบบมือถือได้นะคะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะ แต่การใช้อะค่ะ มันจะค่อนข้างเบา และเวลาเราฟังหรือเราเอาไปอัปโหลดอะค่ะ มันมีปัญหา ทีเนี้ยปัจจัยหลักในการทำช่อง YouTube หลักๆเลยมันก็จะมี1ขาตั้งกล้อง2ไมค์ก็จะตามแต่ละประเภทของการใช้งานนะคะ ก็จะอาจจะเป็นไมค์ไร้สาย เป็นไมค์แบบมีสายใช้เสียบ แล้วก็เป็นไมค์แบบที่เขานิยมกันก็คือพวก wireless เนาะ แต่ว่าอย่างเราอะค่ะ เราเป็นมือใหม่หัดทำเริ่มต้น เราก็เลยเลือกเป็นไมค์ที่มันแบบราคาไม่แพงมาก เราก็ลองไป search ดูนะคะว่าคนนะคะ หรือว่าคนที่เขาเคยทำมาก่อนหน้าเราอะค่ะ เขานิยมใช้ไมค์แบบไหนนะคะ
ทีเนี้ยปัญหาของเราคือโทรศัพท์ของเรามันไม่ใช่ iPhone หรือโทรศัพท์ของเราอะค่ะ มันไม่ใช่โทรศัพท์แบบตูด Type C ตัวแรกที่สั่งมาคือ K9 ซึ่ง K9 มันเป็นไมค์ที่ใช้กับตูดที่เป็น Type C หรือโทรศัพท์ที่มันเป็นตัวอะแดปเตอร์ที่เสียบจากโทรศัพท์ที่เป็น Type C ซึ่งโทรศัพท์เราไม่ใช่ Type C โทรศัพท์เราเป็นแบบตูด Type A ก็คือตูดแบบเดิมนะคะ ตูด Type A แล้วก็เป็นช่องเสียบแบบไมโครไมโครเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ ทุกคนเคยเห็นช่องที่มันเสียบหูฟังไหมคะ เสียบหูฟังเวลาเราใส่สาย small talk มันจะมีช่องที่เสียบหูฟัง นั่นแหละค่ะ เราเรียกตระกูลไมโคร ซึ่งเราไม่มีความรู้เรื่องนี้มาก่อน เราก็ใจร้อน แล้วเราก็ไปสั่งมาปุ๊บ มันใช้ไม่ได้ค่ะทุกคน เราก็ลองไปเปิดหาความรู้จากคนที่เขาทำมาก่อน เราก็ไปศึกษาดูว่าทำไมมันถึงใช้ไม่ได้ เขาก็บอกว่ามันต้องเข้าไปตั้งค่าแบบนี้ มันทำแบบนี้ตึ้งตึ้งตึ้งซึ่งเราก็ลอง มันก็ยังทำไม่ได้ คือทำตามขั้นตอนที่เขาบอกทุกอย่าง มันก็ยังทำไม่ได้ แล้วไม่หนำซ้ำนะคะ เวลาเสียบเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นไฟกระพริบ กระพริบ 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 ไม่ได้ขึ้นไฟเขียว on ตลอด ก็คือกระพริบ กระพริบ กระพริบ พอหลังจากนั้น เราก็จบไป โอเค ไม่ใช่รุ่นที่เราจะต้องการ K9 นะคะ คนที่ใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าๆที่ยังเป็นตูดไทเอแล้วมีรูเสียบ small talk หรือหูฟังอะค่ะ แบบนั้นอะเขาเรียกแบบไมโครนะคะ แบบไมโคร อันนี้ก็เพิ่งไปหาความรู้มาเหมือนกันค่ะ ไม่ได้รู้มาก่อนหน้านี้เลย เหตุผล เพราะว่าซื้อผิดถึง3ครั้งนะคะ เสียเงินทิ้ง เพราะอันที่ซื้อมาก่อนก็ใช้ไม่ได้2รอบ รอบที่3เราก็เลยซื้อแบบ ที่มันเป็นแบบ wireless ที่เป็นแบบ K35 ตัว K35 นะคะ ก็ซื้อมาโดยที่ไม่ได้ศึกษาอีกว่ามันจะใช้กับอุปกรณ์ของตัวเองได้ไหม ใช้กับโทรศัพท์ของตัวเองได้ไหม ก็คือซื้อมาแบบสุ่มๆเดาๆ แต่สรุปว่ามันใช้ได้ค่ะทุกคน มันใช้ได้ โทรศัพท์เราอะค่ะ ที่เป็นตัวเสียบแบบไมโคร มันใช้กับตัว K35 ได้นะคะ โดยที่เราไปเปิดการตั้งค่าในโทรศัพท์ ไปเปิดการตั้งค่าจากโทรศัพท์ก่อนนะ พอเปิดเสร็จปุ๊บ เราก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวนี้เข้าไป เราก็เชื่อมต่ออุปกรณ์ตัวนี้เข้าไป ซึ่งตัวที่ก้อยอัดวิดีโออยู่อะก็เป็นตัว K35 อันนี้คืออยากแชร์ให้ทุกคนรู้เลยว่า
มันลิงก์กับตัว K35 ได้ ซึ่งตัวอื่นคุณไม่ต้องไปสั่งมาใช้เลย แม้กระทั่งไอ้ไมค์แบบเสียบมีสายแบบนี้ค่ะ มันก็ใช้ไม่ได้ แต่สามารถอัดแบบว่าในผ่านตัวแอปวิดีโอที่เราเอาไปตัดต่อได้ตัวนี้นะคะ แต่ไม่สามารถอัดผ่านวิดีโอของตัวโทรศัพท์ของเราโดยตรงได้ ผ่านอุปกรณ์ของเราโดยตรงได้ นั่นแหละทำไม่ได้อ่ะทีนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าตัว K35 สำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์แบบตูด Type A และมีรูเสียบแบบไมโครหรือรูเสียบหูฟัง Small Talk ที่ไม่ใช่ iPhone นะ ที่ไม่ใช่ iPhone คุณไม่ต้องไปซื้อตัวแปลงเสียงหรือตัวเชื่อมต่ออะแดปเตอร์อะไรใดๆ ไม่ต้องไปซื้อมาให้เสียเงินค่ะ K35 ใช้ได้ ใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องแปลง และใช้ได้ดีด้วย เสียงค่อนข้างโอเคด้วยนะคะ ราคาไม่แพงต้นทุนในการทำไม่สูงสำหรับคนที่กำลังลองหรือกำลังอยากเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube อัดคลิปหรืออัดอะไรใดๆก็ตามแค่อันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงจากการที่เราใจร้อน แล้วเราอยากทำแล้วเราไม่ได้ศึกษา มันก็
ข้อผิดพลาดจากคนกำลังเริ่มทำค่ะ พยายามศึกษาก่อนอย่าใจร้อนนะคะ ศึกษาเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ ศึกษาเกี่ยวกับความรู้ให้มันเยอะๆแน่นๆแล้วเราค่อยอยากทำพอเราทำแล้วนะคะ มันจะได้ไม่มาผิดพลาดที่หลังนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้คือมันมองดูว่าต้นทุนไม่สูงก็จริง แต่การที่เราซื้อมาหรือสั่งมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะคะ มันนำมาใช้ไม่ได้มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรนะคะดังนั้นก็คลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นความรู้หรือมีประโยชน์ก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ